เตือนภัยอย่าหลงเชื่อ แก๊ง Call Center โทรหลอกลวงให้โอนเงิน หลังจากมีข่าวเกี่ยวกับปัญหาแก๊ง Call Center ที่กำลังระบาด สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนอยู่ในขณะนี้ โดยกลุ่ม Call Center มักแอบอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจต่างๆ หรือเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI โทรเข้ามาหลอกลวงขอเอกสารสำคัญ และให้โอนเงิน ซึ่งมีผู้เสียหายหลายราย เตือนภัยแก๊ง Call Center โทรหลอกลวงให้โอนเงิน อย่าหลงเชื่อ โทรศัพท์ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ แจ้งว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด ขอตรวจสอบยอดเงินในบัญชี โดยให้โอนเงินไปยังบัญชีมิจฉาชีพ ควรตรวจสอบทุกครั้งเพื่อป้องกันการสูญเสียเงิน ตั้งสติไม่หลงเชื่อ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว ไม่โอนเงินเช็คข้อมูลก่อน ไม่คุยต่อ เทศบาลเมืองป่าตองขอเน้นย้ำให้ประชาชน ระมัดระวังอย่าหลงเชื่อ โทรศัพท์ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ DSI พนักงานธนาคาร หรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ อย่าเพิ่งให้ข้อมูลส่วนตัว หรือโอนเงินไปตามที่เขาขอ แต่ให้ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า สายที่โทรมานั้นไม่ใช่มิจฉาชีพ เพื่อป้องกันการสูญเสียเงินทองของท่าน